บ่อยเลย เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วด้วยฮะ คือใน Twitter เนี่ย คือเจมส์กันเนี่ยเขาจะ มาปฏิสัมพันธ์กับแฟนๆเขาสาวกอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยฮะ อืม แล้วก็ไม่ใช่เพิ่งทำทำนานแล้วครับทำนานแล้ว เนี่ย <laughs> connect เออ <laughs> ใช่ ดี ซี เนี่ย จะ connect นะครับผม จะเชื่อมโยงกันนะฮะ ทั้งหนังภาพยนตร์นะครับผม แล้วก็ทีวี ก็คือซีรีส์โทรทัศน์เนี่ยครับ เชื่อมโยงกัน แล้วก็รวมถึงแอนิเมชันด้วยเชื่อมโยงกันนะครับผม อืม เชื่อมโยงกันหมดเลย แล้วก็มีก็มีคนถามต่ออีกก็แล้ว แล้วอย่างโจ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยหนังเดียวนะครับผม หนังที่เป็น stand alone น่ะหนังเดียวๆอ่ะ มันจะเชื่อมโยงกันไหม จะรวมอยู่ใน ดี ซี ยู ไหมนะครับผม ไม่ใช่ ดี ซี อี ยู แล้วนะ เป็น ดี ซี ยู นะฮะ อืม นะครับผม ดี ซี Universe ละ อืม นะครับ เอ็ม ซี ยู ก็ เอ็ม ซี ยู นะครับผม เปลี่ยนแค่ตัวข้างหน้า เอ็ม ซี ยู อันนี้ก็ ดี ซี ยู นะฮะ ทีนี้นะครับ ไอ้โปรเจกต์แยกเดี่ยวๆเนี่ยจะรวมไหม อย่างเช่น The Batman นะครับผม ของ Matt Reeves แล้วก็ Joker ของ Todd Phillips ที่เริ่มถ่ายทำแล้ว โจ๊กเกอร์เนี่ยฮะ เริ่มถ่ายแล้วนะ Harley Quinn เนี่ย ได้ Lady Gaga นะ มาเล่นนะผม เราจะเป็นละครเพลงเนี่ย มันจะรวมไหมอะไรเงี้ย คือทางเจมส์กันเนี่ยเขาลงทวิตเตอร์เลยนะ เมื่อคืนนี้เขาบอกว่า บางโปรเจกต์นะฮะ ของ ดี ซี เนี่ย ไม่รวมนะครับผม ไม่รวม เขาพูดเลย ไม่เกี่ยวหนัง stand alone เนี่ย บางเรื่องอ่ะ ไม่ได้เชื่อมโยงนะครับผม ก็คือปล่อยอิสระ โอ้ซึ่งเฮ้ย ตรงเนี้ยมันมันคือมันเป็นจุดเด่นนะฮะ ที่ทาง เอ็ม ซี ยู อ่ะไม่มี <laughs> นี่แหละครับ คือทาง เอ็ม ซี ยู ไม่มีนะครับผม ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ดี ซี เนี่ยเป็นจุดเด่นก็คือ คือยอมปล่อยให้หนังบางเรื่องเนี่ยแยกออกไป เอาตัวละครไปใช้เลยฮะ แล้วก็แยกไม่เกี่ยวข้องกัน ซึ่งใน ในสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันคงมีโปรเจกต์โจ๊กเกอร์อ่ะด้วยนะครับผม อ่า นี่นะฮะ แสดงว่าเออทิศทางยังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ จากจากจากยุคก่อนนะครับผม ยัง ยังมีทิศทางตรงนี้อยู่ก็คือหนังเดียวเนี่ย ทำแยกได้ ยังไม่ได้เปลี่ยนว่าเฮ้ย หนังทุกเรื่องเนี่ยต้องรวมกันนะ ต้องรวมเป็น ดี ซี ยู แบบ เอ็ม ซี ยู ของ Marvel ไม่ใช่นะฮะ อันนี้ยังยังไม่ถึงขั้นนั้น ทำอีกแบบหนึ่งนะครับผม ทีนี้นะครับ พอทำแบบนี้เสร็จอะ มันจะเกี่ยวอะไรกันบ้าง มันก็เกี่ยวดีครับผม เพราะว่า เจมส์กันเนี่ยเขาก็จะกำกับหนัง บางเรื่องด้วย เขาลง Twitter ด้วยฮะเขาจะกำกับหนังบางเรื่อง
Reimagined.
อาจจะเป็นหนังด้วยแล้วก็ทีวีซีรีส์ บางตัวนะบางตัวนะครับผมซึ่งคงไม่ใช่ Peacemaker นะครับผมคงเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆแต่เขายังไม่ได้เผยออกมา เขาจะกำกับด้วยคือเขาอ่ะคลุกวงในเลยฮะ คือเขาไม่ใช่บริหารอย่างเดียวนะฮะมาครั้งนี้เขาก็ยังทำแบบเดิมซึ่งเขาเคยทำกับอ่า Suicide Squad ไง เขากำกับนะครับผมแล้วก็เขียนบท อ่า
Artlist I.
แล้วก็เขาเป็นโปรดิวเซอร์ Peacemaker อ่า เป็นผู้สร้างกำกับตอนแรกด้วยนี่ฮะเขายังคลุกวงในแบบเดิมแต่ว่าที่มันมาเพิ่มเติมก็คือเขาจะ ผูกจักรวาลนะครับผมเข้าด้วยกัน แล้วก็เป็น เป็นคนวางรากฐานแบบเควินไฟกี้ เป็นคนผูกจักรวาลอ่ะ เป็นคนแบบเควินไฟกี้ของ ดี ซี แต่มันจะเหนือกว่านั้นเพราะว่าทางเควินไฟกี้อย่าลืมนะฮะเควินไฟกี้อ่ะไม่ใช่คนกำกับหนัง <laughs> คือเควินไฟกี้เนี่ย ไปจ้างมือปืนรับจ้างไงมากำกับนะครับผมอืมนี่แหละครับมันจะต่างกันเลยคราวนี้เควินไฟกี้นั่งคุม เป็นโปรดิวเซอร์เฉยๆนะครับผมได้เขียนบทอะไรฮะนั่งคุมข้างบนเฉยๆเป็นผู้บริหารแต่นี่ไอ้เจมส์กันเนี่ยคุกวงในนะครับผม
Music licensing
หนังซีรีส์บางเรื่องนะเขาพูดเลยนะฮะใน Twitter เขาบอกว่าเขาจะกำกับ แล้วก็สร้างด้วย แล้วก็นั่งคุม ผูกจักรวาลด้วย <laughs> โอ้โห คืออันนี้คล้ายแบบเป็น <laughs> เป็น key man นะครับผมอืม เออผมว่าอาจจะเป็นมากกว่าเควินเฟกี้นะฮะไอเนี้ยเออ ลงคลุกวงในทำหนังเองด้วยอ่ะแล้วก็นั่งคุมด้วยนะครับผม อืมนั่นแหละตรงนี้นะฮะแต่ว่าในบางโปรเจกต์อ่ะเขาจะไม่ไปยุ่งนะฮะ นะครับผมเขาเขาให้ความชัดเจนละ ว่าบางตัว บางโปรเจกต์เนี่ย จะไม่ได้อยู่ใน ดี ซี ยู นะครับผม นะครับก็ดีนะฮะ แต่แบทแมนเนี่ย
Artlist.
ผมว่าไม่ไม่แน่นะฮะเพราะว่าในงาน ไอ้นี่อ่ะวันก่อนที่พูดคุยกับ กับผู้นักลงทุนนะฮะเขาบอกว่าแบทแมนเนี่ยเขาจะหยิบมาใช้ด้วย นะครับผมใน ดี ซี ยู เนี่ยจะหยิบมาใช้ แต่ก็เป็นไปได้นะครับ แบทแมนของแมตต์รีฟเนี่ยอาจจะแยกไปนะครับผม แล้วก็เขามีแบทแมนของเขาเองหรือว่าไม่รู้ยังไงนะครับผม นะครับ
Artlist I.
ต้องดู การการเข้ากันนะฮะของทางเจมส์กันกับแมตต์รีฟนะครับผมเพราะแต่ว่าสองคนเนี่ย ไม่เคยทำงานด้วยกันนะฮะอืมไม่เคยทำงานด้วยกันไง ไม่รู้ว่ามันไปทิศทางไหนนะครับผม โอเค